ทุกคน
ดูนี่ส
อยากให้กิล้องมีจมูกมากอื
ใช่
ม
น่ากินเนาะ
ตัวอ้วนมากคุณพี่ปริ้ง
สิ มัน
โอ้
แซลมอนดอ่
คุณพี
ง
เกินไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะไม้ค่ะ
ลูกบาสค่ะ
วันนี้เราก็เปลี่ยน location
วันนี้เย็นแล้วคุณพี่
ใช่
ของเราต้องมากินเท่านั้นค่ะ
ใช่ แล้ววันนี้เราก็จะมากินนี่
ยกไหวไหมคุณพี่
อุ๊ย ไม่เห็นละสิว่าคืออะไร วันนี้เราจะมากิน Salmon Farm กันนะคะ
อ่าคุณพี่ร้านนี้คุณพี่ไปเจอที่ไหนมาเพราะคุณน้องไม่รู้จักอืม
อืม เจอมาจาก TikTok
โดนป้ายยาใน TikTok อีกแล้วอืม
ใช่เขาจะดังเรื่องอ่าแซลมอนใช่
แซลมอน
แต่ทีเนี้ยเราอ่ะ ด้วยความที่เมนูเขามีเยอะมาก แบบ
อยากกินหลายอย่างมากตาลาย
เยอะแบบใช่ แล้วแบบม่อนแซลมอนแบบเป็นตัวแบบทั้งตัวมันก็มีแต่ว่าเราอะกินไม่หมดเราก็เลยสั่งมาเป็นเซตนะคะ
อืม ก็มีเออ
ซึ่งอันนี้เราสั่งมาเป็น อันนี้จะเป็น
ยู เอฟ โอ
ยู เอฟโอ เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
เออ
แล้วก็จะเป็นเซต
นะ โปดองดองอ่า
โกดองดองอ่ะก็จะเป็นพวกแซลมอนดองนะ
เออ
นี่นี่นี่
แล้วก็จะมีกุ้งดอง
อ่า
อ่า แล้วก็อันนี้น่าจะ เอ่อ กุ้งดองน้ำปลา
อ่า
อ่า เดี๋ยวเรามาแกะกัน
อันนี้อันนี้คุณน้อง request มา
ใช่ คุณน้องอยากกิน
อืมเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะ
เอ่อ เซตดองดองเนี่ยก็จะมีให้ข้าวมาสองถ้วยด้วย
อ่า แล้วเขาก็จะให้สาหร่ายมาสี่ถุง
อ่า
นี่
อ่า นี่
มันสาหร่าย แล้วก็จะมีพวกน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะคะ
บอกเลยน้ำจิ้มตาลายมาก เพราะเยอะมากๆคุณไม่รู้จะจิ้มอะไร
ใช่ใช่
อันไหนเลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่า นี่แกะไปแล้วนิดนึง จริงๆกะว่าจะแกะให้เสร็จก่อน แต่ทีเนี้ยแกะไปแกะมาแบบ
เมื่อเมื่อกี้มันแบบ อืมอะไรก็น่ากินไปหมดเลยอะ
มัน มันน่ากินก็เลยแบบว่าอ่ะ
เออ
งั้นเดี๋ยวมาแกะไปแล้วเออพร้อมกันดีกว่า
พร้อมกันทีเดียวเออ
อ่ะมาแกะกัน
มา
แล้วมาเปิด ยู เอฟ โอ กันดีกว่า
มาจ้า
อ่ะ
ทุกคน
ดูนี่ส
อยากให้กิล้องมีจมูกมาก หอมมาก
แซลมอนแล้วก็มีไข่ปลาด้วย อ่ะแล้วก็ชั้นล่างนะ
เออ
นี่นี่นี่สลัด
สลัด
ปูอัด อันนี้จะเป็นข้าวหน้า
เออ
อะไรนะ
ปลาไหล
ปลาไหล ข้าวหน้า แซลมอนย่างไหม
แซลมอนเออ
น่าจะแซลมอนย่าง
เบรน
อ่ะ แล้วก็มียำสาหร่าย แล้วก็ไข่หวานนะ
น่ากินมาก
ใช่ อ่ะ เดี๋ยววางนี้วางนี้นี่
แซลมอนแซลมอนอ่ะ มันมีไอ้นี่ด้วยนะ ไข่
ไข่ปลา
ไข่ปลา
ไข่ปลาแซลมอน
เอ
อันนี้ก็จะเป็น
อ
ยู เอฟ โอ นะจ๊ะ
น่ากินเวอร์ต่อมา
อ่ะ
มา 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 อ่ะอีกชั้นหนึ่งมา
อ่ะ มันมี นี่เขาแบบแน่นหนามากนะ มีแบบหลายชั้นใช่
จริงอื ม
น่ากินเนาะ
ตัวอ้วนมากคุณพี่
สิ มันน่ากินอะ
ขอดมหน่อย
อืม เป็นไงคะ
หืม สด สด รู้เลยว่าสด
น่ากิน น่ากิน อ่ะ ต่อไปอะไรเอ่ย
อันนี้มาเรามาแซลมอนดอง โอ้
แซลมอนดอ่
คุณพี
ง
เกินไปแล้วนะ
มันน่ากินเนาะ
แล้วเนื้อเขาตัดเป็นแบบเนื้อลูกเต๋า
เป็นเต๋าอ่ะอันต่อไปอันต่อไป
เอ อ มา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  น่ากินทุกอย่างเลยคุณพี่ อันนี้กุ้งดองซีอิ๊วฟิง
อืมโอ้กุ้งไม่เห็นกุ้ง
อื้อหือ
<laughs> กุ้งอยู่ข้างใต้นั้น
อืมคุณพี่ คุณน้องลองชิมนิ้ว
หรอ
อร่อยเลย
อ๋อโอเคมาไปกินกันดีกว่า
หวานอร่อย มา
มาทุกคนมากินกัน
เราแกะกันแล้วเรียบร้อย
ตอนนี้สับสนมากคือเขาให้น้ำจิ้มมาเยอะมากจน
จริงคุณพี่
ไม่รู้ว่าอะไรกินกับอะไรนะมามากินกันเลย
จริง เดี๋ยวเรามาลองน้ำจิ้มด้วยว่าอะไรกินกับอะไรแต่คุณน้องรู้แล้ว
กิน
อันเนี้ยคือน้ำปลาเอาไว้
น้ำปลากวน
อ่า เอาไว้ดองกับตัวกุ้ง
อ่า
เดี๋ยวเราจะเทกันเลย ก็คือน้ำปลาเลย หวานหวาน
อืม
หุย
ชิมยังชิมยัง
คุณน้องว่าหวาน เพราะดูทุกคนดูความ ความข้นของมันอะมันเหนียวมากเลยนะคุณพี่ เราเอาแค่นี้ก่อนไหม
ได้ได้
เออ แค่นี้ก่อน คือน้ำจิ้มทุกอย่างเขาให้มาเยอะมากคุณพี่
ใช่ นี่นะอืม
อืม อืม หวานอร่อย อร่อยเลย
เราเริ่มกินอะไรก่อนดีหรือว่ากินนี้ก่อนไหนๆก็เทน้ำปลากวนละ
เออไหนๆก็เทแล้ว อ่ะเดี๋ยวคุณน้องแกะข้าวก่อนอ่ะ
มาแจกอาวุธจ้ะนี่นี่ข้าวแกะแล้ว
กินด้วยกันก็ได้มา
ไอ้แกะสาหร่ายแกะสาหร่าย
เออ
เราลืมช้อนเอาช้อน
ช้อนมีคุณพี่เอาไหม
อ๋อเหรออ่ะ
อันนี้เขาให้อุปกรณ์มาเยอะอยู่นะ
ใช่คือไม่ต้องล้างจานนะจ๊ะสั่งร้านนี้มากินเพราะว่าเขาให้ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว
จริง ใช่
เขาให้ข้าวงั้นเราต้องใส่ข้าวไปด้วยข้าวก็จะเป็นของเขานะมันจะไม่ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมันเป็นสูตรของเขาคือว่ามันไม่ใช่ข้าวสีขาวอ่ะ
ข้าวคลุกอะไรอ่ะ อืม อืม
อืม อืม น่าจะแบบพวกใส่ใส่พวกน้ำส้มสายชูอะไรแบบเนี้ยอืม
ซอส อืมอ๋อ เหมือนซูชิไง ให้มันแบบเข้าติดกัน
อืมอืม ใช่อ่ะ
อืม
จุ้งสิจุ้ง
ข้าวดีอยู่คุณพี่
ใช่อ่ะ อุ๊ย
ตัวใหญ่มาก
นี่แน่
อืม อืม ดูดิทุกคน อุ๊ย
ค่อยใช้ทีเดียว
ใช่
อ่ะตามด้วยน้ำชิมน้ำชิม ว้า
คุณน้องชอบใส่พริกด้วย
ว้าว โอ้ยนิ้วสั่น <laughs> กินเลยกินเลย
อืม
อืม
เป็นไง ว่าสั้นนะ อื้อหือ ก็
อืม
ไก่เข้าไปปึ๊บเลยอ่ะ หืม
หวานอ่ะ
คุณพี่ร้านนี้อร่อยจริง
อืมคือปกติอะพวกสายดองอะม้าจะไม่ชอบกินพวกกุ้งดอง
อืม
อืมเพราะว่ามีประสบการณ์ที่ไม่ดี
อืม
เคยสั่งมากินแล้วมันคาวกินไม่ได้เลย
อืม
อันเนี้ยคือหวานเจี๊ยบเลย
แล้วคาวน้ำปลาคือไม่มีเลยนะ
อืม
อืม แต่กลิ่นน้ำปลาหอมมาก
อืม
อืม
ดี
อร่อยเลย อร่อยเลิศ
อร่อยมากอันเนี้ย
number one อยู่นะ เพราะเรากิน
อย่างแรก
กินไปเมนเออเมนู
เลย number one อืม
แรก อร่อยเลย เรามาเปรียบเทียบตัวนี้มั่งไหมคุณพี่
อืมอืมเมื่อกี้
เมื่อกี้เรากินน้ำปลา
ต่อไปเดี๋ยวลองกินกุ้งดองซีอิ๊วกัน
อ่าเพราะสีมันก็น่ากินเหมือนกัน แต่ข้าวดีนะ คุณน้องชอบมันแบบมันมันผสม
อืม
พวกเนี้ยมันทำให้แบบเออข้าวมันเรียงเป็นก้อนอะ
อ่า ตามด้วยจุ้งดองของเรานะ
มากันค่ะ
อู้ ดูสีดิ
อื้อหื
สีโคตรเจ้มจนเลย
อ อื้อหือ
อือหือ
แล้วตัวใหญ่จริง ใหญ่กว่าเส้นนั้นปะเนี่ย เท่ากันไหมคุณพี่คุณพี่ว่า
ก็น่าจะพอๆกันนะ
เท่ากัน อือหือ
เห็นแล้วนึกถึงไอ้เนี้ย จิ้งจกอะเวลามันอยู่ในที่มืดอะ นานๆนะแล้วสีมันจะอย่างนี้เลยอะ
โอ้โหคุณพี่ไม่น่ากินเลยพอคุณพี่พูด คุณน้องนึกถึง
ใส่น้ำจิ้
เหมือนกุ้งต้มพะโล้อะ
ม อ๋อ เออเนาะ feel ได้อยู่เนาะ
<laughs> เออ มาเดี๋ยวคุณพี่รอรอด้วยด้วยกันกินพร้อมกัน
ได้
มาคุณพี่ชน
มา
ปึ้ง
อ๋อ
อันดับแรกที่รู้สึกกุ้งสด
อืม
คุณพี่ว่าไง
อร่อยเหมือนกันแต่จะชอบอันแรกมากกว่า
ใจตรงกัน
อืม อืม
ตัวเนี้ยมันมีความเป็นแบบหอมน้ำปลาทุกคน
อืม
แต่อันเนี้ยเหมือนแบบ
อร่อยเหมือนกัน หวานเหมือนกัน แต่ว่า
เหมือนความดองซีอิ๊วเหรอ
อืม อันนั้นมันจะเข้าเนื้อกว่า
มันจะเป็นกลิ่นอ่อนๆไหม
อืม มั้ง <laughs> แต่ว่าอันเนี้ย คือตอนมันมา มันอยู่ในน้ำดองมันอยู่แล้วไงตอนที่เราคีบกุ้งขึ้นมาสีมันเข้มใช่ไหม
อืม อืม
แบบมันเหมือนว่ามันเข้าเนื้อไปแล้วอะ
อืม
อืม แต่อันแรกอะเราเพิ่งมาใส่น้ำปลาทีหลัง
อืม
อืม แต่ไม่รู้ทำไมนะว่าเราชอบอันแรกมากกว่า แต่คืออร่อยทั้งคู่นะ ไม่ใช่ว่าอันนี้ไม่อร่อย
ใช่แต่ถ้าเปรียบเทียบ
อืม ถ้าถามว่าชอบอันไหนอืม
แล้วแต่คนชอบ อืม
ชอบตัวแรกมากกว่าอืม
อืม
แต่ว่าอร่อยอะ
อร่อยคู่จ้ะ ไม่ต้องเลือกเพราะว่าเซตเอ่อดองดองเนี้ยมันได้มา
อืม
ได้มาหมดเลย
ได้มาทั้งสามได้มาสามแบบเนาะ
ใช่
อ่ะ มาดูแบบที่สามกันจะเป็นแซลมอนดองนะจ๊ะ
อืม ความแซลมอนนางหั่นมันเป็นลูกเต๋าเว้ย แล้วมันเป็นแบบชิ้นๆ
มันก็จะหนาไง
อืม
ปกติถ้าเรากินแบบพวกแซลมอนดองอ่ะ มันจะเป็นแบบบางๆเนาะอืม
บางๆ เป็นแผ่น ยาว
แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่ค่อยอยากถ่ายแล้วอะ
ๆ หิว ตอน
ทั้งหิวทั้งอร่อย
ตอนนี้ทุกคนคืออะไรอร่อยอ่ะ เราจะไม่ค่อยพูดจากัน เราจะจ้วงอย่างเดียว
อืม
ตอนเนี้ยเริ่มมาแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
<chuckles>
เพราะเริ่มเริ่มอยากกินแล้ว
อุ้ยเขาหั่นเต่าสวยมากเลยดูดิ เนาะ
ดูความแบบสดมากเลยอะ
อืม นี่ อุ๊ย แล้วก็วางโปะลงไปบนข้าวอย่างนี้นะจ๊ะ
อุ้ย
อืม
เด้งมาก
แล้วก็ตามด้วย
โอ้เขาให
นี่
้
มันสวยนะเขาเขาตัดสวยมากเลยอะ
จริงหั่นสวยมาก นี่นี่ทุกคน โป๊ะเขาให้ อืม
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไปจ้ะ อืม
แต่น้ำดองเขาอร่อยนะ
อืม
โบ๊ะเขาให้ ชนค่ะ
เชิญค่ะ อืม
หืม ทุกคน เนื้อแน่นมาก
อืม อืม อร่อย
คุณพี่ร้านนี้การันตีความสด
อืมมากคืออันนี้มันดังอยู่แล้วนะจริงๆอ่ะอืม
อร่อยจริง อืม อร่อยมาก
ก่อนหน้านี้เคยสั่งมากิน
อ๋อคุณพี่เคยกินแล้วเหรอร้านนี้
อืมจะสั่งมาเป็นซาซิมิแซลมอนอย่างเดียวแต่ว่าไอ้ดองเนี่ยยังไม่เคยอืม
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากบอกเลยอร่อย
สายดองเสร็จแล้ว มาดูสายอันนี้จ้ะยู
ยู เอฟโอจ้ะอืม
เอฟโอ คือตอนสั่งอ่ะ เราอยากกินหลายๆอย่างนะ
เออ
ก็เลยเลือกอันนี้มาซึ่งเยอะมาก
อืม ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้
อืม
ก็ ยู เอฟ โอ เลยจริงๆอันนี้ส่วนหลักๆมันจะเป็นข้าวแล้วก็ซาซิมิเนาะคุณพี่
อืมในนี้ก็บอกไปแล้วเนาะ ตอนแรกจะมี
อ่า
ซาซิมิ มีข้าวหน้าปลาไหล ข้าวหน้าแซลมอนย่างไข่หวานสลัดปูอัด
อืม อ่าแล้วก็ยำสาหร่าย
แล้วก็ ยำสาหร่ายไอซาซิมิแซลมอนอะเป็นไฮไลท์ เราเก็บไว้กินสุดท้าย
ได้
งั้นเรามากินเครื่องเคียงก่อนไหม
ได้คุณน้องว่าเซตเนี้ยเซต ยู เอฟ โอ อ่ะกินประมาณสองคน
จุกๆอ่ะของคนอ่ะ
สองคนนี่แน่นๆ
อืม
อ่าแต่แบบประมาณสามคนยังแบบมีแวบกินอย่างอื่นได้อ่าเผื่อใครเป็นตัวเลือกแบบไปไปสั่งอย่างอื่นอะไรอย่างนี้อ่า
อืม กินอะไรก่อนดีอ่ะ
ไข่หวานไหมคุณพี่
ไข่หวานเจ๊ชอบกินไข่หวาน
คุณน้องไม่ชอบ
เอาเหรอ อ่ะ เดี๋ยวมาดู
คุณน้องขอ ขอคนละครึ่งกับคุณพี่ได้ไหม
อ่ะได้ได้ คนที่ชอบไข่หวานกับคนที่ไม่ชอบไข่หวานนะ
อ่า
อ่ะ ไข่หวานนะจ๊ะนี่
คุณพี่กินก่อนเลย
ลองเถอะ
อุ๊ยมัน burn ไฟมาด้วยเหรอ นะ
อืม จะเอาทั้งชิ้นเลยไหมอ่ะ
อืม
อร่อย ถือว่าใช้ได้สำหรับม้านะเพราะว่าม้าเคยไปกินที่ญี่ปุ่นที่แบบว่ามันอร่อยกว่านี้
อืม
<laughs> ก็เลยแบบว่า อันนั้นมันของญี่ปุ่นไง เออ
อืม
ความญี่ปุ่นเราเทียบกันไม่ได้เนาะ อันนี้มันทำในไทย ก็ถือว่าจัดว่าอร่อย
ส่วนตัวคุณน้องสำหรับคนที่ไม่ชอบ
อืม
คุณน้องไม่ชอบกินไข่หวาน
อืม
รู้สึกว่ามันแข็งไปหน่อย
หรอ
ไหม
อืม
แต่รสชาติดีรสชาติอร่อย
มันเนียนอะ
อืมไม่รู้
มันเป็นเครื่องเคียงไงทุกคน
อืม
เราก็ไม่รู้จะว้าวอะไรนักหนาถูกปะ
ใช่ใช่ เราเราเราเก็บไฮไลท์ไง
อืมใช่ใช่แต่ว่าถือว่ากลางๆแล้วกัน
อ่า
เพราะว่าเจ๊เคยกินที่มันอร่อยกว่านี้ เออ
อืมอืมคุณ
แต่ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ
อืมอร่อยอร่อย
ปากใครปากมันนะทุกคนเราไม่ได้ดิสเครดิตร้าน
ใช่ใช่ใช่ นะ
อาจัดว่าโอเค ในระดับโอเค ยำสาหร่ายเราต้องกินไหมอะ
น้ำสาหร่ายมันปกติป่ะ
เออมันก็เหมือนกับสำเร็จรูปอะ
อ่ะเราชิมหน่อยชิมหน่อยอ่ามา
ยำสาหร่ายนะ มันก็น่าจะธรรมดาเนาะอะ
ใช่
ยำสาหร่ายทุกคน
ใช่ทุกคนทั่วไปเลยอร่อยอร่อยทั่วไป
อืม อืม
อืม
เดี๋ยวให้ดูก่อน ภาพหน้าปลาไหลก็จะอยู่แบบประมาณนี้ แบบไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้น
อืม
เพราะมันเป็นเซตอะเนาะ
อืม
อ่ะ มาลองกินกัน
มา
เขาก็ให้ปลาไหลมาสามชิ้น น่าจะเป็นช่วงแบบช่วงหางเนาะ มันมีมีคนจองเนาะ
อ๋อต้อง
เราต้อง
ต้องบอกก่อนคุณพี่อันเนี้ยคือเขายังให้น้ำราดมาอีกนะโอ
อืม ใช่ สำหรับคน้ที่แบบชอบกินน้ำจิ้มแบบน้ำราดจุกๆ
เขาไม่ห่วงเลยอะ ถือว่าเยอะให้เยอะนะคุณพี่ชอบกินปลาไหลปะ
เอาอีกแล้ว อีนี่ชอบมีประสบการณ์ไม่ดีเว้ยกับของอร่อย เคยไปกินร้านที่มันมันไม่สด
อ
มันไม่อร่อยอืมแต่ว่าถ้าไปเจอร้านดีๆอ่ะ
ื ม
อร่อยมาก
มันจะลื่นๆใช่ไหม
มันจะคาวตอนนั้นที่ไปเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีอะนะ อืม
คน กินเลยแล้วกัน
กินกัน อันนี้ไม่ขาว
ทุกคน เอาจริงๆนะเขาให้น้ำจิ้มมาเพิ่มใช่ไหม
ไม่ต้องอืม
ไม่ต้องใส่แล้ว แค่นี้โอเค ถ้าใส่ถ้าใส่เพิ่มปุ๊บคุณน้องคิดว่าหวานทันที แล้วมันจะเลี่ยนเว้ย
อืม อืม
อันเนี้ยที่เขาราดมาคือโอเคเลย
มีขิงดองให้ด้วยนะ
อ่ามีขิงขิงดองแก้เลี่ยนด้วย
อืม
แล้วคุณน้องก็ซื้อแยกมาด้วยใช่ไหม
ใช่แต่เจ๊ก็อยากกินขิงดองไง
อืม ใช่ชอบกินเหมือนกันพวกแบบแกล้มกับขิงดอง
แต่จริงๆขิงดองเป็นอะไรที่เราไม่ชอบกินตั้งแต่เด็กนะทุกคนแต่โตมาแล้วชอบกินเหมือนเคยพูดแล้วไหม
ไปเจออะไร ใช่เคยพูดแล้วไส้กรอกอีสาน
ในคลิปไหนวะ
จากคลิปอะ
ในคลิปหนึ่งอ่ะแต่ชอบกินเพราะไส้กรอกอีสาน
อืม อ๋อคลิป เอ็ม เค คลิป เอ็ม เค เอ้ยไม่ใช่
อ๋อ
เอ็ม เค
สุกี้รถไฟ
สุกี้รถไฟ
อืม
อืม
อืมอ่ะต่อไปแซลมอน
มาชิ้นนี้ บอก
ข้าวหน้าแซลมอนย่าง
อืม
เขามีไข่กุ้งมาให้นิดนึงด้วยพอเป็นพิ่ธี
ใช อุ๊ยเขาย่างแบบ
โอ้ย
ข้างในยังฉ่ำๆอยู่เลยนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว
โชว์โชว์
อุ๊ย อันนี้คือผ่าครึ่งไปแล้วนะทุกคน นี่ทุกคน
นี่
ข้างในฉ่ำๆเลยนะจ๊ะ อันนี้มันไม่ต้องราดซอสอะไรใช่ไหมคุณพี่ ปกติเขากินจิ้ม
ปกติก็ไม่ราดนะ
ใช่ไหม
ไม่รู้อันนี้แล้วแต่คนแต่คิดว่าไม่ราดอืม
อืม
ไหนมาลองซิ
ขอกินกับข้าวด้ว่ย
นี
อันนี้เหมือนจะเป็นท้องปลาปะ
ไม่รู้เลยกินปกติกินอย่างเดียวไม่ค่อยสนใจว่าส่วนไหนแต่คิดว่าท้องแหละเออ
น่าจะท้อง อืม เนาะ
อ่ะ
มา ทุกคน ละลายในปากเวอร์ ส่วนท้องเนี่ยมันมันละลายในปากเลยอะ
ก็คือส่วนท้อง อืม
ความมันความอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืมเลิศ
อร่อยอ่ะ
เลิศจริง อืม
แต่คิดว่าถ้าราดสักหน่อยอ่ะน่าจะดี
อืม แล้วแต่คนชอบอันเนี้ย
อืมสำหรับสำหรับไม้จืดไปนิดนึงอาจจะต้องราดนิดนึง
อืม อ่า
หรือว่าหรือเรากินผิดไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเนี่ยถ้าราด
ถ้าราดก็ราดอันนี้อืม
เนี่ยราดน้ำ น้ำอีข้าวหน้าปลาไหลอ่ะอืม
อืมแต่กินเพียวๆก็อร่อย
อืม
อืมทุกคนละลายในปาก จริง
คือพวกเนี้ยขอแค่ไม่คาวคืออร่อยอืม
จริง ใช่อาหารต้องสด
เรารีบปิดจ็อบกันดีกว่า
เราลองกินไอ้นี่ไหม เขาให้
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
สลัดมา น้ำสลัดมาเยอะมาก คุณ
เอาออกก่อนนะอันเนี้ย
เนี่ยนะมันจะเลอะเละเทะนะคุณพี่ถ้าราด
เอาจิ้มแล้วกัน
เออ เพราะว่าเขาให้มาเยอะมาก
น้ำสลัดใช่ไหมชิมแล้วใช่ไหม
อืมน้ำสลัดคุณพี่ มายองเนสล้วนๆ
น้ำสลัดเขาอร่อยนะ
ใช่ อร่อย
จิ้มจิ้มจิ้ม
เมื่อกี้คุณน้องลองชิมแล้ว
เนื่องจากว่าเราผสมไม่ได้นะทุกคนเลยก็เลือกมาจิ้มเนาะ
อืม มีความเขาเรียกว่าอะไร สไปซี่
อืมโอ้ยอร่อยอย่างนั้นสลัดอร่อยมากเลย
ตบมือ ตบมือเลย อร่อยจริง
อืมร้านนี้อร่อย
อืม อร่อยเลย
ชอบอีน้ำสลัดนี่วะ
จริง
อืม
กินเล่นคือยังได้อะ
อืม
บางคนเขาจะเอาเนี่ย อีวาซาบิไปผสมอีกนะให้มันเผ็ด
อ๋อ
แต่ความ
เขาให้วาซาบิมาด้วยนะดูขนาดวาซาบิ
เยอะมาก เออ เยอะมาก
อืมแต่คือมันไม่ชอบกินวาซาบิไงก็เลยไม่ใส่นะมาถึงไฮไลท์ของเราหรอปะ
อืม ใช่คุณพี่ ยังไง
ไฮไลท์ของเรานะทุกคนนี
แต่แด
่
น
อันนี้แซลมอนสามร้อยห้าสิบกรัมนะคะ
อืม
อืม
คิดว่ากินสามคนเพราะกินกินสองคนคุณน้องว่ามันน่าน่าจะเลี่ยนสำสำหรับคนอย่างน้องอะถ้าแบบ
ไม่รู้ อ่า
คนที่ชอบเขาก็อาจจะกินได้หมดคนเดียวมั้งไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
น้องจะจิ้มอะไร
มา
จิ้มหมดทุกแบบ ทุกแบบทุกอย่าง โอ้โหอ่ะ ปกติบัสกินยังไง
คุณน้องจิ้มซีฟู้ดเท่านั้น lover
จิ้มซีฟู้ดเหมือนกัน
อืม
อ่ะ แต่เราจะกินแบบจิ้มโชยุด้วยนะ
ได้ใดๆในโลกนี้ ก็แพ้ซีฟู้ดถูกต้องถูกคุณพี่
ซีฟู้ด งั้นเราลองกับโชยุก่อน
คุณน้องขอชิมไอ้นี้ก่อนได้ปะ
อ่ะ ได้
ไข่ปลาว่ามันสดไหม
อ่ะ
จิ๊ดไม่โฟกัสเลย
มาแล้ว
อืม
ไหนไหน
อร่อย
ไม่คาวก็พอละปะ
จริงชอบร้านนี้มาก สดอะ
อืม
ทุกอย่างเลยอืม
อร่อยอะ
มา
มา นี่
อื้อหือ
แซลมอนจ้า
ทุกคน
จุ่มไม่ต้องเยอะเนาะ อึ๊บแค่นี้พอ
อืม
อึ๊บ
แล้วเขาหั่นชิ้นเท่ากันทุกชิ้นเลยนะ
จริงเปล่า
ดูคุณพี่ดู ไม่จอจี คุณพี่เริ่มเลยเหรอ
ไม่ลองจิ้มโชยุก่อนนะ
มา คุณน้องเอาแล้วนะ ขอไปแซบๆเวแซบๆค่ะ ดูนะดูนะอือหือเอาเลยเว้ย
อืม ไม่คาวเลยสักนิด แล้วนุ่มมาก
ที่สุด ที่สุดเลย
ขอจิ้มซีฟู้ดหน่อย แบ่งอย่างละครึ่งนะ เมื่อกี้จิ้มโชยุไปนิดเดียวแต่ชิ้นใหญ่เลย
อืม
ไม่ได้รสโชยุเท่าไหร่
ที่สุดเลย คุณพี่จิ้มไปเยอะๆเลย
น่าจะแบ่งครึ่งนะอืม
เอาเหรอ
อืม
อืม
อืม อร่อย
อืมทุกคนจิ้มเยอะๆได้นะเพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเขาไม่ได้แบบ
มันเหลวๆหน่อยอ้ออืม
เผ็ดมากอืม ใช่มันไม่ได้เผ็ดมาก
จิ้มโชยุนะจ๊ะ
ถูกใจปะ
จิ้มโชยุก็อร่อยลองดิ
จริงเหรออืมชิ้นที่สองนะจ๊ะ
อืม
อืม
อร่อยเนาะ
อืมโช
เพราะปกติเจ๊ก็ไม่ชอบกินโชยุเท่าไหร่
โชยุมันมีความผสม
อืม
มันไม่ได้แบบเค็มจ๋าเหมือนทั่วไป
สรุปอร่อยทุกอย่าง
สิบเต็มสิบไหมคุณพี่
เต็มสิบ
คุณน้องก็ให้เต็มสิบร้านนี้
อืม
อืมจริง
ถ้ามันอร่อยงั้นหมายความว่า เราจะปิดกล้องแล้วไปกินกันอย่างอร่อยอร่อย
เราจะ ถูกต้องเราจะอยู่กันเงียบๆแล้วนะคะทุกคน
ส่วนพวกเธอนั้น ถ้าใครดูตอนกลางคืน ใช่ คลิปนี้ฉันจะอัพตอนห้าโมง ใครเห็นก็หิวไปนะ
รีบสั่งเลยจ้า
อ่ะ โอ้ เดี๋ยวเราบอกราคาก่อนลืม
อืมอืม
อ่ะ
ต้องบอกก่อนว่าร้านเนี้ยเราสั่งในแอปเขียวแอปไลน์แมนใช่ไหมคุณพี่
ใน อ่ะ ใช่ใช่ เขาจะให้สั่งใน
อืม
ไลน์ แมน อะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
อืม เออคุณน้องบอกก่อนอันนี้ที่เขาใส่ถุงมาจะมีพวกวิธีการเก็บรักษามาให้ด้วยนะเผื่อแบบอ่ะใครไม่ได้กินเดี๋ยวนี้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอธิบายค่อนข้างละเอียดทุกคน
ใช่ อืม
อืม
ก็อ่ะ เซต ยู เอฟ โอ ก่อนนะ เซต U เช็ด
อืม
<laughs> เซต ยู เอฟ โอ เนี่ยจะได้แซลมอน สามร้อยห้าสิบ กรัมเนาะ
อืม
ก็จะราคา เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด
อืม
บาท อันนี้คือราคาใน ไลน์ แมน เนาะ
อืม
ส่วนเซตดองดอง ดองดองก็จะมี อ่า กุ้ง กุ้งดอง
นี่
น้ำปลากวน แล้วก็กุ้งดองซีอิ๊ว
อ่า
แล้วก็แซลมอนดองซีอิ๊วแล้วเขาก็จะให้ข้าวข้าวแบบนี้มาสองกระปุก
อืม ข้าว แล้วก็สาหร่ายอีกสี่อ่า
สาหร่ายสี่ แล้วก็มีน้ำจิ้มอีกนะอันนี้
น้ำจิ้มเยอะแยะบอกเลยน้ำจิ้มแบบไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่ามันจะขาดอะเออ
อืม จะไม่พอเออ อ่า เซตนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อืม
อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ
ไปคุณพี่
ไปกินกัน
หิวแล้วไป
โอเค งั้นสำหรับวันนี้ไม้กับบาสก็ขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะไปกินแล้ว
ไปกินแล้ว
อ่ะ ก็อย่าลืมนะ ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์
แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ไม้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ไปแล้วหิว
ย หิวแล้วสิพวกเธอ
เจอกันกลางคืนแน่